ดา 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 สวัสดีค่ะ เย่ ขอบคุณตัวเองค่ะที่ ออกมาไลฟ์แบ่งปันนะคะ ประสบการณ์อันมีค่าของตัวเองนะคะในวันนี้นะคะ ในหัวข้อพลังแห่งการขอบคุณค่ะ ยินดีต้อนรับเพื่อนๆนะคะ เข้าสู่ช่อง เล่าสู่กันฟังนะคะ ทางแฟนเพจแล้วก็ทางช่อง YouTube และช่องของธิดาทิพย์นะคะ นี่คือสถานีรายการ <laughs> เล่าสู่กันฟังนะ <laughs> บายธิดาทิพย์อยู่เย็นนะคะ วันนี้นะคะก็ มาพูดในเรื่องของการขอบคุณ ซึ่งการขอบคุณเนี่ยได้ยินมาเยอะมากนะคะ พูดเลยว่าได้ยินแบบ มาอย่างยาวนานนะคะ โดยเฉพาะใครที่ อยู่ในวงการพวกกฎแรงดึงดูดอะไรอย่างเงี้ย จะได้ยินบ่อยมาก จะเป็นหลักการต้นๆเลยแบบ The Secret นะคะ ในต่างประเทศในฝั่งยุโรปอย่างเงี้ย ก็จะมีพูดเรื่องการขอบคุณ ซึ่งธิดาก็เป็นคนหนึ่งนะคะ ทำค่ะ ทำบ้างหยุดบ้าง <laughs> จนพอวันหนึ่งนะคะ ไม่วันหนึ่งค่ะ วันนี้แหละค่ะ วันช่วงนี้แหละเนาะ ในช่วงปีนี้อ่ะที่เรา เดือนนี้ดีกว่าตั้ง challenge กับเพื่อนนะคะ แม่นุ้ยนะคะ เพื่อนสนิทสุดที่รักสุดสวัสดิ์ขาดดิ้งของฉัน ขออนุญาตแชร์แบบ ขออนุญาตแชร์แบบ โอเค อุ๊ย มีเพื่อนๆเข้ามาด้วย สวัสดีค่ะ ครูอลิสเนาะ ก็ ตั้ง challenge กับเพื่อนเนาะ ตั้ง challenge กับแม่นุ้ยนะคะ แม่นุ้ยเพื่อนสนิทสุดที่รักสุดสวัสดิ์ขาดดิ้งของเรา <laughs> ว่าเดือนนี้นะคะ ทั้งเดือนเราจะมี challenge ในเรื่องของการแบบ ทั้งจูนจิตนะคะ จูนจิตเข้าสู่พระผู้เป็นเจ้า พระผู้สร้าง จูน เกี่ยวกับพลังภายใน พลังกุลฑาลินี จริงๆก็ น่าจะอันเดียวกันแหละ แต่เขาเรียกว่าไงดี ด้วยความที่เราอะเรียนจากหลายๆที่เนาะ เอาเป็นว่าอันไหนที่รู้สึกดี รู้สึก connect กับตัวเอง หรือ flow กับตัวเองก็ ทำอันนั้นไปนะคะ แล้วก็จะมี ในเรื่องของการ อีกอันหนึ่งก็คือ แม่นุ้ยแชร์มาให้เมื่อวานนะคะว่า เฮ้ย ให้ขอบคุณ 108 จบ เหมือนสวดมนต์ไหม <laughs> เหมือนสวดมนต์เลยนะ มีขอบคุณ 108 จบ แล้วก็ พูดว่าให้อภัย ให้อภัย ขอโปรดให้อภัยฉัน ก็คือเป็นคำเหมือนโฮโพโนโพโนเนาะ I'm sorry please forgive me thank you I love you แต่หลักๆอ่ะขอบคุณก่อนนะคะขอบคุณเนี่ย108จบ ซึ่งในขอบคุณนั้นน่ะธิดาก็ใส่วันนี้เลยนะวันนี้เมื่อวานก็ทำแล้วเข้มข้น ใช้ได้เลย108จบ วันนี้เข้มข้นยิ่งกว่า เข้มข้นระดับน้ำตาไหลพราก น้ำตาไหลพรากนะคะน้ำตาไหลพรากเลยนะคะ ขอบคุณนะคะขอบคุณ ของพอดีว่าในส่วนต้องบอกว่าส่วนตัวของธิดาเองนะจะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เป็นแบบเขาเรียก เป็นรูปธรรมอะจะเรียกว่าไงเดียคือ เห็นเป็นรูปก็คือเป็นองค์พระพิฆเนศที่ห้องเนี่ยจะมีเป็นรูปเลย เรานั่งตรงข้างหน้านะคะเป็นรูปเป็นผ้าแต่มันใหญ่ไง แล้วมันเป็นแบบปักใช่ไหมได้มา แล้วเราก็รู้สึกมาตั้งแต่ครั้งแรกๆแหละที่ ได้มาคือรู้สึกว่าเอ้ยอันนี้มีพลังจังตาดวงนี้มีพลังมากๆเราก็จะใช้วิธี ใช้การมองตาเราเนาะดู ไปที่แบบ ที่ดวงตาท่านอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ พูดขอบคุณ ขอบคุณจาก1จบ2จบ3จบจนไปเรื่อยๆจนแบบ มัน <coughs> อธิบายไม่ถูกอ่ะ มันเอ่อล้นจนน้ำตามันไหลจนรู้สึกว่าได้รับแล้วได้รับสิ่งที่เราอะ บอก คือท่านส่งมาแล้วท่านเมตตา องค์พ่อเมตตาลูกเหลือเกิน จากที่เรากำหนดวัน ไว้ใช่ไหมคะ แต่อยู่ๆปากมันก็พูดอีกวันหนึ่งซึ่งก่อนหน้าด้วยนะก่อนหน้าตั้ง2วันแล้วก็ แบบ ใส่ฟีลลิ่งมันไม่ได้ใส่อะแต่มันก็รู้สึกไปเองเลยว่าเฮ้ยมัน เราได้รับแล้วจริงๆเราได้รับแล้วเพราะหลักฐานต่างๆก่อนหน้านี้นะคะ ก็เคยได้มาแล้ว นะคะมันมีปาฏิหาริย์บางอย่างที่ ส่งเงินจำนวนหนึ่งมาให้ตามที่เรา ปรารถนานะคะเพื่อใช้กับบางสิ่งบางอย่างในชีวิตของเรานะคะส่วนใหญ่ที่ได้จะขอเป็นเรื่องๆอะ บอกเป็นเรื่องๆ เพราะว่าเพื่อความเร็ว เงินจำนวนเท่านี้เงินก้อนเนี้ยเอาไปใช้เพื่ออะไร มันมีวัตถุประสงค์ในความจำเป็นนะ ช่วงเวลานั้นๆว่าจะต้องใช้ทำอะไรก็จะบอกตรงๆนะคะ แล้วหลังจากนั้นก็จะคือขอบคุณละ แล้วก็มีแนวร่วมด้วยแหละแม่นุ้ยเนาะส่งแรงกระตุ้นมาว่าเฮ้ย ขอบคุณวันนี้ขอบคุณอะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยทำให้เราวันนี้แบบโอเคทำภารกิจเสร็จสิ้นก็มานั่งอยู่หน้าต่อหน้าพระพิฆเนศ ใช้ระบบประสาทสัมผัสของ NLP นะคะใช้ตานะคะปากก็พูด <laughs> ใช้ระบบเขาเรียกว่าเราใช้โสตประสาทสัมผัสทั้ง5ใช่ไหม ตาก็ดูนะคะเพราะว่าไม่ได้ใช้จินตนาการตอนที่ เราพูดว่าเราได้มาแล้วอะไรเงี้ยเราก็เห็นนะคะเรารู้สึกแต่ว่าความสั่นสะเทือนในวันนี้มันรู้สึกว่ามันแรงมากมันสั่นสะเทือนมากมันแบบ <laughs> ระหว่างนี้เราก็รอ ผลลัพธ์รอ ผลลัพธ์อย่าง เบิกบานใจ แล้ว ก็ทำ challenge กันว่าจะทำอย่างนี้ทุกๆวันแล้วเนี่ยเดี๋ยวก่อนนอนก็จะพูดประโยคที่ว่า โปรดให้อภัยฉันเนาะวันนี้ก็มี keyword หนึ่งในเรื่องของการแบบให้อภัยตัวเองด้วยในหลายๆเหตุการณ์ที่เราเคยผ่านเข้ามาในชีวิตอะมันแบบ มันเป็นความรักอะ ไม่รู้จะอธิบายไงแต่เมื่อวาน มันก็เกิด ผุดขึ้นมาเองนะจากการที่แบบ เราฝึกพวกนี้แหละจน เราได้รับรู้แล้วว่าเหตุการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นในชีวิตมันมาจากความรัก ของพระผู้เป็นเจ้าที่ต้องการให้เราอ่ะ ดึงเราเนี่ยกลับเข้ามา ได้แล้วอะไรเงี้ยกลับเข้ามาอยู่ในเส้นทาง นะคะ ได้แล้วอะไรเงี้ย แล้วมันก็เป็นอย่างนั้นจริงจากเหตุการณ์ต่างๆมากมาย ถ้าเป็นเราในเมื่อก่อนก็คงจะแบบบ่น คงจะน้อยอกน้อยใจในโชคชะตาชีวิตแต่วันนี้มัน เปลี่ยนรูปแบบ เปลี่ยนวิธีการเปลี่ยนวิธีคิดเปลี่ยนการลงมือปฏิบัติ ขอบคุณมากขึ้นมากขึ้นไปอีกเข้มข้นขึ้นไปอีกสั่นสะเทือนมากขึ้นอีก วันนี้แบบ ดีมากดีมาก ต้องลองไปทำกันดูนะคะ แล้วก็รอผลลัพธ์อย่างเบิกบานใจ นะคะพอรู้แล้วว่า ได้แน่ๆนะคะไม่ใช่ทำครั้งเดียวนะ ทำทุกวันต้องทำทุกวันอย่างนี้ทุกวัน และ ทำไมตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด ติดค่ะ อ่ะ มาค่ะ แล้วก็ ถึงไหน อ่ะ มาโอ้วันนี้เลยขอบคุณเลยเยอะเลยทีนี้ <laughs> ติดใช่ไหมคะ ติดใช่ไหมคะ เอ๊ะหรือว่าถึงเวลา นอนแล้วล่ะ โอเคงั้นเดี๋ยวนะ <coughs> ทางช่อง YouTube คุณธิดาติดไหมคะ อ่ะโอเค ยังไงก็ ถือว่าเป็นประสบการณ์ดีๆมากในวันนี้นะคะ ทำให้มัน รู้สึกมีพลังขึ้นมาเลยนะคะมันมีพลังขึ้นมาเลยนะคะ เดี๋ยวก่อนนอนคืนนี้ก็ชำระล้าง จักระซ้ายขวาให้ balance สมดุลนะคะ ช่วยกายเนื้อนี้ให้ แบบอยู่ในช่องกลางก็เรียกอยู่ในช่องความสมดุล นะคะต้องช่วยเขาด้วยนะคะ โอเค วันนี้ก็ขอลาไปแต่เพียงเท่านี้นะคะพบกันใหม่ในไลฟ์ถัดไปนะคะสวัสดีค่ะ